บทที่สิบเจ็ด เงินค่าอาหารที่คุณหนูให้บ่าวยังเหลืออีกครึ่งตำลึงกว่า วันนี้ตอนที่บ่าวกำลังเตรียมตัวไปซื้อผักคิดไม่ถึงว่าแม่สามีของบ่าวจะพาพวกพี่น้องของสามีมาว่ามาหาว่าบ่าวขโมยเงินที่บ้านยังเงินที่เหลือนั้นไป บ่าวสู้เขาไม่ได้ขออภัยเจ้าค่ะ พอพูดถึงตรงนี้นางก็เศร้าเสียใจน้ำตาไหลออกมาไม่ยังหยุดไม่ได้ เจ้าแยกออกมาแล้วไม่ใช่หรือป่อเพียวเมี่ยวถามแยกออกมาแล้วจะมีประโยชน์อันใดพวกเขาคิดจะมาก็มา พวกเขาล้วนเป็นคนเลวยังปิ่นปักผมที่ท่านพ่อให้ท่านแม่ ยังของทั้งหมดที่ท่านพ่อทิ้งไว้ให้พวกเรา ทั้งยังขับไล่พวกเราออกมาอีก ทำให้พวกเราต้องอยู่ที่วัดร้างตอนกลางคืนน่ากลัว ขอทานหลายคนยังคิดจะแย่งอาหารที่ท่านแม่ขอทานกลับมาได้ ลูกชายคนโตของสกุลซีเงยหน้าไม่ยอมให้น้ำในเบ้าตาไหลลงมาท่าทางเข้มแข็งทำให้คนสะเทือนใจเด็กพูดโกหกไม่เป็นสิ่งที่พูดออกมาส่วนใหญ่เป็นเรื่องจริงสีเหนียงจือวุ่นวายส่งสายตาให้ลูกชายให้เขาหยุดพูดต่อ เจ้าชื่ออะไรบอกพี่สาวสิ ต่อเพียวเมี่ยวถามข้าชื่อติงเซียนขอรับ สง่างามและมีพลังเป็นชื่อที่ดีทีเดียวข้ารู้แล้วพาน้องชายไปนั่งที่อื่นก่อนข้ายังมีธุระต้องคุยกับท่านแม่ของเจ้า ติงเซียนมองมารดาที่ยังคุกเข่าแววตาเป็นกังวลนับว่าเป็นเด็กที่กตัญญูรู้คุณ เจ้าพยุงท่านแม่ของเจ้าขึ้นมาเถิด ขอบคุณคุณหนูแม่ลูกพูดขึ้นพร้อมกันฟังที่สีเหนียงจือเล่าแล้วเป็นความขมขื่นของสตรีในยุคนี้แท้ๆสูญเสียสามีถูกครอบครัวใหญ่มองว่าเป็นภาระและก็ไร้ค่าทอดทิ้งแล้วยังไม่ลืมกลับมาข่มขู่ดูว่ายังมีของมีค่าอะไรเหลืออยู่อีกหรือไม่ เจ้าให้เด็กๆอาศัยอยู่ในวัดร้างมาโดยตลอดได้อย่างไรกันเด็กบอบบางเช่นนี้จะทนร้อนทนหนาวได้อย่างไร สีเหนียงจืออ้ำอึ้งไม่ใช่ว่าเป็นเพราะไม่มีหนทางอื่นหรอกหรือหากมีโอกาสเพียงแค่หนึ่งในหมื่นใครจะยอมให้เลือดเนื้อเชื้อไขของตนต้องลำบากเช่นนี้ป่อเพียวเมี่ยวรู้สึกว่าการที่สีเหนียงจือพาเด็กสองคนที่ยังเล็กเร่ร่อนอยู่ข้างนอกยังสามารถปกป้องทั้งสองให้ปลอดภัยมาจนถึงวันนี้ แม้ว่าจะผอมร่างกายไม่มีเรี่ยวแรงอะไรเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเลยจริงๆนางรูปทองน้อยที่ยังคงเป็นรักของตนเองโดยไม่รู้ตัวพูดถึงตรงนี้สีเหนียงจือก็คุกเข่าลงไปอีก เฮ้อข้าไม่ชอบคุกเข่าไปมาที่สุดเช่นนี้ลดอายุขัยของข้ามีเรื่องก็ลุกขึ้นมาพูดคำพูดนี้ข้าจะไม่พูดอีกเป็นหนที่สอง สีเหนียงจือไม่ได้คุกเข่าลงไปอีกยืดตัวตรงไม่รู้จะทำเช่นใดดีคุณหนูดูเหมือนจะไม่เอาเรื่องแต่เงินครึ่งตำลึงนั่นนางต้องหาอะไรมาชดใช้คืนให้เช่นนี้ก็แล้วกันบ้านหลังนี้ข้าอยู่แค่คนเดียวพวกเจ้าสามแม่ลูกก็อย่ากลับมาที่วัดร้างอีกเลือกอยู่เรือนที่ตนเองชอบหากขาดเหลืออะไรก็ไปหาในห้องเก็บของถ้าห้องเก็บของไม่มีค่อยเอาเงินไปซื้อแต่ช้าก่อนอย่าเพิ่งรีบดีใจเงินที่จ่ายออกไปนี้ติงเซียน เจ้าต้องทำงานให้พี่สาวเป็นการทดแทนได้หรือไม่ ให้ปลาไม่สู้ให้คันเบ็ด ติงเซียนคุกเข่าทั้งสองข้างดังตุบบ่าวยินดีบ่าวยินดีขอรับติงเซียนทำได้ทุกอย่างอะไรก็ได้บ่าวจะทำตามที่คุณหนูสั่งให้ดีที่สุดขอรับ ขอเพียงมีงานทำก็จะมีข้าวกินก็จะมีแรงก็จะปกป้องท่านแม่กับน้องชายได้ ดีจำคำของเจ้าวันนี้ให้ดี นางเตือนเบาๆคุณหนูท่านให้ที่หลบแดดหลบฝนกับพวกเราแม่ลูกบุญคุณใหญ่หลวงเช่นนี้พวกเราสามแม่ลูกไม่มีอะไรจะตอบแทนภายหลังคุณหนูให้พวกเราทำอะไรจะลงน้ำหรือลุยไฟก็จะไม่ปฏิเสธเด็ดขาดเจ้าค่ะ ได้พบเจ้านายที่เข้าอกเข้าใจและมีคุณธรรมสูงเช่นนี้หากสุยเหนียงจือยังไม่รู้จักแสดงความภักดีก็โง่เต็มทน เพียงแต่ประจบเช่นนี้ออกจะเกินไปหน่อย ข้าให้เจ้าไปตายเจ้าจะไปหรือไม่ ป๋อเพียวเมี่ยวคิดมาตลอดว่า ไม่ใช่ทำดีต่อผู้ใดแล้วผู้นั้นจะไม่มีวันทอดทิ้งนางผ่านชีวิตขึ้นขึ้นลงลงเช่นชาติก่อนมาแล้วจึงรู้ว่าความรู้สึกของคนกับผลประโยชน์เป็นคนละเรื่องกันนางไม่ถือเอาคำพูดแสดงความจงรักภักดีของสีเหนียงจือเป็นจริงเป็นจัง ขอเพียงสิบปีข้างหน้าหรือแม้แต่ยี่สิบปีข้างหน้านางยังจำคำพูดในวันนี้ได้ก็พอแล้วส่วนในอนาคตใครจะไปรู้กันเล่าสีเหนียงจือตกตะลึงติงเสียงก็อึ้งไปด้วยป่อเพียวเมี่ยวหดหู่อารมณ์ขันของนางคงมีแต่ฮาวาเอ๋อที่รู้จักชื่นชม หนทางของข้าช่างโดดเดี่ยวนักเรื่องการแสดงความภักดีไม่ใช่คำพูดใช้การกระทำพวกเจ้าทำถึงจะเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด เจ้าค่ะเจ้าค่ะคุณหนูแล้วเงินครึ่งตำลึงนั่น จดลงบนบัญชีของแม่สามีเจ้าต้องมีโอกาสทวงคืนแน่หากไม่มีโอกาสก็ถือเสียว่าเป็นค่ายาของนางก็แล้วกัน มีวิธีด่าคนที่เจ็บแสบเช่นนี้ด้วยหรือป่อเพียงไม่รู้สึกเฉยๆเท่านั้นเพียงแต่สีเนียงจือก็ติ้งเซียนไม่อาจต่อคำพูดใดๆได้อีก ยกต้มถั่วเขียวที่ข้าอยากดื่มมาเร็วเข้าข้ากระหายจะตายอยู่แล้ว คนที่เป็นนายของบ้านเช่นนางฝืนคืนวิถีชีวิตและเคยชินกันเหมือนกับชาติก่อนผิดแผกจากจารีตของสตรีในยุคสมัยนี้สง่างามมีคุณธรรม สงบเสงี่ยมอะไรนั่นเคลียงไปได้ไกลเท่าไหร่ก็เท่านั้น อีกอย่างช่วงวันเวลาที่เร่งเดินทางมานี่ป๋อเพียวเมียวเข้าใจหลักการขึ้นมาอย่างหนึ่งชอบอะไรก็ไปทำไม่ต้องระงับอารมณ์ไม่ต้องอ้อมค้อมชีวิตเป็นของตนเองต้องใช้ให้เต็มที่นางไม่มีอะไรที่ต้องกลัวอย่างน้อยมีชาติที่เราได้เป็นแต้มต่อแม้จะไม่สามารถพลิกแม่น้ำคว่ำทะเลแต่เรื่องปกป้องตนเองไม่เป็นปัญหาแน่นอน สี่เนียงจือคำนับขอบคุณหลายครั้งจากนั้นให้ลูกชายทั้งสองไปหาห้องอย่างร่าเริงตัวนางไปเตรียมต้มถั่วเขียวที่คุณหนูจะกิน คุณหนูรู้ว่าต้มถั่วเขียวที่ท่านแม่ทำอร่อยที่สุดคิดไม่ถึงแล้วว่าต้มถั่วเขียวก็จะช่วยชีวิตท่านแม่ น้องชายติงพูดเสียงอ้อแอหมอเพียวเมียวได้ยินนี่มันคำพูดอะไรกันเห็นนางเป็นนักชิมอาหารลับหรือนางไม่ยอมรับเด็ดขาดว่าอยู่กับภาวะเอ๋อมานานได้รับอิทธิพลจนกลายเป็นอาการที่ติดตามมาพูดถึงเจ้าเด็กฮาวาเอ๋อน่าจะถึงเมืองหลวงแล้วกระมังหลายวันมานี้นางจดจำทิศทางเหนือใต้ออกตกของเมืองหลวงได้โดยส่วนใหญ่แล้วแฉกเช่นคนในราชวงศ์ขุนนางชั้นสูงและชนชั้นสูงอาศัยอยู่ในตรอกไฮจือใกล้กับใจกลางเมืองหลวงนางควรจะหาเวลาไปสำรวจจวนเซิ่งเจิ้งอ๋องได้แล้วนางมั่นใจจากนิสัยไม่ล้มเลิกหากไม่บรรลุเป้าหมายของจินจั่วเอ๋อแล้วฮาวาเอ๋อกับป้าใหญ่จางมีโอกาสอย่างยิ่งที่จะตามเขากลับเมืองหลวงแล้ว เสียงเคาะกลับไม้บอกเวลายามจือผ่านไปบนกำแพงของจวนเซิ่งเจิ้งอ๋องในตรอกไห่จือมีเงาร่างของคนสวมเครื่องแต่งกายสีดำวิ่งขึ้นมาอย่างเงียบเชียบนางเหมือนแมวที่ว่องไวกระโดดพุ่งตัวหรือว่าหมอบคลานไปข้างหน้าไปไปมามาระหว่างกระเบื้องเหลืองกำแพงขาวและเสาแดงอย่างคล่องแคล่วแม้แต่ทหารยามที่เฝ้าเวรอย่างเข้มงวดก็ไม่สังเกตเห็นการมาถึงของนางจวนเซิ่งเจิ้งอ๋องอลังการโอ่อ่าจริงๆนางมองลงไปจงหอระฆังบอกเวลาแบ่งเป็นถนนสายกลางถนนตะวันตกสองเส้นสวนดอกไม้ฝั่งตะวันตกพอเป็นเวลากลางคืนนางเพ่งมองแล้วก็มองเห็นเพียงเท่านี้พอจับทิศทางได้แล้วนางมาถึงห้องน้ำชาที่นี่เป็นแหล่งรวบรวมและกระจายข่าวซุบซิบมากที่สุดเป็นสถานที่ที่หญิงรับใช้คนเฝ้าประตูเด็กรับใช้ดื่มชาร้อนเย็นเล่นไพ่นินทาเรื่องเจ้านายและคนรอบตัวนางถอดกระเบื้องหลังคาออกฟังไปได้สักพักแรกเริ่มหญิงรับใช้คนนั้นกับลูกสะใภ้พูดไปเรื่อยเปื่อยไม่นานก็พูดไปถึงพวกฮาวาเอ๋อกับป้าใหญ่จางทั้งสามคนอาศัยอยู่ที่เดือดฝั่งตะวันตกได้ข้อมูลที่นางต้องการมาแล้วนางก็ไม่อะไรอาวรณ์นำกระเบื้องหลังคาปิดกลับไปอย่างรวดเร็วมุ่งไปอย่างทิศทางของเรือนฝั่งตะวันตกอย่างไร้ซุ้มเสียง นอกจากไปได้ชั่วระยะหนึ่งหนึ่งถ้วยชา หัวหน้าผักของลูกสะใภ้ยังคงผุดเหงื่อร้อนออกมานางกับแม่สามีต่างก็มีอายุและประสบการณ์ต่อให้ซ้อมมานับครั้งไม่ถ้วน อย่างที่ข่าวส่งมาจากส่วนหน้าก็ยังคงตกใจจนเหงื่อท่วมทั้งตัวกลัวจะพูดตกไปหนึ่งคำหรือพูดเกินไปหนึ่งคำทำลายแผนการของท่านอ๋อง นางทำปากโดยไร้เสียงทำไมนายท่านให้พวกเราพูดเรื่องเรือนฝั่งตะวันตกหนึ่งรอบทุกๆเสี้ยวชั่วยามด้วยเหมือนกับจงใจพูดให้ใครฟัง หุบปากของเจ้าคำสั่งของนายท่านพวกเราทำตามก็พอ คำพูดเช่นนี้วันละหลายหนทุกวันเมื่อไหร่จะสิ้นสุดเสียทีข้าไม่เข้าใจเลยจริงๆว่านายท่านทำเช่นนี้ไปเพื่ออะไร บทพูดซ้ำไปซ้ำมานับไม่ถ้วนในเดือนนี้แม้แต่ฝันนั้นก็ยังพึมพำหลายหนสามีบอกว่านางผีเข้าเสียแล้ว ถ้าเจ้าเข้าใจเจ้าก็เป็นนายหญิงไปแล้วยังจะอยู่ที่นี่ได้หรือแม่สามีบ่นใส่นางเป็นคนต่ำต้อยที่สุดในจวนขอเพียงทำตามที่เจ้านายสั่งลงมาให้เรียบร้อยก็เป็นมงคลแล้วหากเกิดผิดพลาดขึ้นมาต่อให้ถลกหนังก็ไม่เพียงพอป่อเพียงเมี่ยวคิดไม่ถึงเลยว่า ตนแค่เข้าประตูใหญ่ของจวนเซิ่งเชิงอ๋องก็ถูกเพ่งเล็งเสียแล้วนางยิ่งคิดไม่ถึงว่าในห้องน้ำชาเป็นคนที่จุนจั่วเอ๋อสั่งการเป็นแนวหน้าคิดให้นางติดเบ็ดในยุคสมัยนี้เทคโนโลยียังไม่ก้าวหน้าถ้ามีหุ่นยนต์สังหารที่เมื่อก่อนนางใช้จนเคยชินอยู่ในมือแค่กดปุ่มเดียวเชื่อมต่อเครือข่ายดาวเทียมก็สามารถแยกแยะใบหน้าคนได้อย่างรวดเร็วปิดความช่วยเหลือของอาคารระเบิดกำแพงลักลอบเข้าอาคารย่อมจะไม่เหมือนเช่นตอนนี้ที่ต้องแยกแยะทิศทางด้วยตนเองนางพอจะรู้ตำแหน่งทางเดินของบ้านแบบโบราณอยู่บ้างบ้านของคนทั่วไปก็แล้วไปแต่ที่อยู่ของเชื้อพระวงศ์ต้องสร้างตามแบบแผนเพียงแค่เดินไปตามเส้นกลางก็จะพอแยกแยะรูปแบบของมันได้ ฮาวาเอ๋อและป้าใหญ่จางเป็นข้ารับใช้ข้ารับใช้โดยมากพักอยู่ที่เรือนแถวหลังแต่พวกนางไม่ใช่คนของจวนอ๋องพอจะบอกได้ว่าตอนนี้พวกนางน่าจะอยู่เรือนใดสักเรือนในเรือนฝั่งตะวันตกนางกระโดดลงพื้นเงียบเชียบเฉกเช่นเดียวกับใบไม้ไม่ทันคาดคิดว่าตะข่ายขนาดมหึมาจะคลุมลงมาเร็วกว่าจะหลบทันป่อเพียวเมียปรับตัวรับมือกับสถานการณ์หยิบมีดที่ตัดเหล็กได้ราวกับตัดโคลนจากแขนเสื้อทรงแคบอย่างรวดเร็วว่องไวและก็ว่าไปยังเชือกเห็นเพียงเชือกหนาขาดจากกันในพริบตาจากนั้นองครักษ์ในเครื่องแบบหลายคนก็ล้อมวงกันเข้ามา บ้าเอ้ยนางตกหลุมพราง เห็นนางบุกหน้าเหมือนผ่าลำไพ บุรุษร่างใหญ่โตสามคนห้าคนไม่ใช่คู่ต่อสู้ของนาง ร่างเล็กว่องไวดุจฟ้าผ่าชั่วขณะหนึ่งฟันกระบี่ยาวในมือองครักษ์หักชั่วขณะหนึ่งเคลื่อนตัวผ่านระหว่างองครักษ์สองคนรังสีแกร่งกล้าเฉียบขาดกระจายออกมาจากทั้งร่างกายดวงตาของจินจั่วเอ๋อที่เพิ่งเดินออกจากเรือนเต็มไปด้วยความตกตะลึงเพียงสะบัดมือองครักษ์พิทักษ์จวนก็ถอนตัวออกไปจนหมด คิดไม่ถึงว่าคุณหนูป๋อจะมีวรยุทธ์ยอดเยี่ยมเช่นนี้ช่างเปิดหูเปิดตาจริงๆ เขาฟื้นคืนท่าทีนิ่งสงบและรวดเร็วแววตาลำลึกดูทะเลมุมปากโค้งเล็กน้อยยิ้มแย้มอยู่ในทีเขาสวมเสื้อคลุมสีม่วงเข้มภายใต้แสงสว่างจากคบเพลิงที่ส่องสว่างราวกับกลางวันส่องให้หน้าของเขาขาวเป็นพิเศษคิ้วยาวดำครับดวงตาดุจหยกดำราวกับประดับอยู่บนอัญมณีทอแสงเปล่งประกายริมฝีปากของเขาค้องงอเล็กน้อยประทับรอยยิ้มยินดีที่จับเหยื่อได้ทุกสิ่งทุกอย่างของเขาล้วนสง่างามและดูดีถึงเพียงนั้นป่อเพียวเมียวคิดอย่างไม่มีอคติว่าชายผู้นี้ช่างรูปงามเสียจริงนางอดไม่ได้ที่จะมองดูอีกหลายหนแต่พูดก็พูดเถิดนางกับจินจั่วเอ๋อผู้นี้ต้องเป็นคู่ชงของชีวิตอย่างแน่นอนเจอกับเขาที่ไรไม่มีเรื่องอะไรที่ดีเลยป่อเพียวเมียวเก็บมีดแท้จริงแล้วเป็นข้าลนหาที่ชนะเป็นเจ้าแพ้เป็นโจรกล้าทำก็กล้ารับนางรู้ว่าเวลาใดควรยอมรับความพ่ายแพ้เวลาใดจะต้องกล้าบุกไปข้างหน้า ข้าคิดอยู่แล้วว่าเจ้าจะใช้วิธีการใดมาเยี่ยมเยือนจวนข้าแต่ไม่คิดเลยว่านอกเหนือความคาดการณ์ของข้าถึงเพียงนี้ การวางกำลังอะไรนั่นก็เพื่อป้องกันโอกาสหนึ่งในหมื่นไม่คิดเลยว่านางจะเป็นหนึ่งในหมื่นนั้นจริงๆดูท่าเขาไม่เพียงต้องประเมินผู้หญิงคนนี้ใหม่เขากำหมัดแน่นอยากจับปอบเพียวไม่มาตีก้นแรงๆสักคนคนที่ในท้องมีลูกแล้วยังต่อยตีกระโดดกำแพงเช่นนี้ถ้าหากบาดเจ็บถึงลูกบาดเจ็บถึงร่างกายของนางเองจินจั่วเอ๋อแค่คิดก็รู้สึกไม่สบายไปทั้งตัว ในเมื่อมาก็มาแล้วเข้ามาดื่มชาสักถ้วยให้ข้าได้ทำหน้าที่เจ้าบ้านให้เต็มที่ ปริศนาบนตัวนางเยอะเกินไปเขาอยากไขออกทีละข้อถามให้ดูแน่ไปเลยเป็นถึงคุณหนูใหญ่ที่ถูกเลี้ยงดูโดยตระกูลขุนนางแท้ๆกลับเดินทางจากหมู่บ้านห่างไกลอย่างจูเจียวเจียวมาถึงเมืองหลวงโดยลำพังตามที่เขาคิดไว้ก่อนหน้านี้ครึ่งเดือน นางก็ควรปรากฏตัวได้แล้วนางยังยื้อเวลาอีกเกือบครึ่งเดือนเช่นนี้พูดตามตรงว่าคนที่รอเก็บแหอย่างเขารอจนจิตใจร้อนรนแล้วหากไม่ใช่เป็นเพราะรู้ว่าในท้องนางมีลูกเขาไม่กล้าผีผามสั่งการให้คนไปจับตัวจึงได้ใช้แผนการแย่ถึงที่สุดอย่างเฝ้าตารอกระต่ายมิเช่นนั้นในยามนี้นางคงเสพสุขอยู่ในจวนตั้งนานแล้วไม่มีสภาพเช่นยามนี้และวรยุทธ์น่าทึ่งของนางได้มาได้อย่างไรนางช่างเป็นบททดสอบพลังมุ่งมั่นของคนจริงๆข้าคิดว่าท่านอ๋องจะต้องพาบ่าวไพร่ของข้าทั้งสามคนเข้ามาที่เมืองหลวงข้ามาขอคนคืน นางพูดโดยไม่ละอายราวกับว่าเขาติดหนี้นางอย่างไรอย่างนั้น ใหญ่ข้าต้องทำเช่นนั้น ไม่ใช่เพื่อจับตาภาพเช่นตัวข้าอย่างนั้นหรือ จินจั่วเอ๋อหัวเราะร่านี่เป็นหนหน้าที่ปอเพียวเมี่ยวเห็นรอยยิ้มจริงใจของเขายามที่เขาหยีตาหางตาและมุมปากรวนยกขึ้นเล็กน้อยดูแล้วอ่อนโยนสง่างามไม่มีพิษสงใดๆเช่นท่าทางของคุณชายผู้ร่ำรวยผู้หนึ่งเท่านั้นไหนเลยจะมองออกว่าเขาเป็นถึงผู้ที่สามารถเรียกลมเรียกฝนในราชสำนักสั่งน้ำให้แข็งตัวได้ทางที่อายุยังน้อยที่ว่าอย่ามองคนที่ภายนอกคนที่ว่านั้นก็คือคนเช่นเขา คุยกับคนฉลาดถึงจะสนุก ขอบคุณท่านอ๋องที่ชมเช่นนั้นข้าสามารถพาคนของข้ากลับไปได้แล้วหรือยังเจ้าคะ เผชิญหน้ากับคนผู้นี้ต้องเด็ดขาดรวดเร็วพอถ้าไม่ระวังก็จะถูกล่อลวงไปได้ง่ายๆได้แต่เจ้าต้องจำเอาไว้ว่าเจ้าติดค้างข้าหนึ่งหนวันหน้าต้องใช้คืน ต้องใช้คืนด้วยชีวิตทั้งชีวิต ตกลง ถุยถ้าไม่ใช่เพราะเจ้าข้าจะถูกบีบให้ต้องเดินป่าข้ามคืนอ้อมภูเขาลูกใหญ่เดินจนเท้าพองขึ้นตุ่มน้ำมาที่เมืองหลวงกลางทางเจอกับขโมยขโจรถ้าข้าไม่มีวรยุทธ์คุ้มครองตัวเองอยู่บ้างป่านี้คงถูกคนจับไปเป็นเมียโจรแล้วถ้าไม่ใช่เพราะเจ้าตอนนี้ข้าคงนั่งสบายดีกินหวานเย็นใต้ต้นส้มอ่านหนังสือเรื่อยเปื่อยบนโน่นบนนี่ข้าต้องเหน็ดเหนื่อยตกระกำลำบากเช่นนี้โดยเป็นเพราะเจ้าจะยังหน้าหนาเกินไปแล้วยังกล้ามาทวงบุญคุณอีก จินจั่วเอ๋อคิดมาตลอดว่าความคิดของหญิงสาวแท้จริงแล้วเข้าใจง่ายผู้หญิงเหล่านั้นที่เขาเคยพบล้วนแต่ใช้ท่าทางคำพูดและสายตาบอกเขาอย่างชัดเจนว่านางต้องการอะไรเข้าใกล้เขาย่อมได้มาซึ่งอำนาจเสพสุขกับสายตาอิจฉาริษยาของผู้อื่นเขาให้ได้มากทีเดียวมีเพียงแต่หญิงสาวที่ชื่อปอเพียวเมี่ยวผู้นี้เขามองไม่ออกว่านางอยากได้อะไรกันแน่เขายื่นมือทำท่าเชื้อเชิญ นี่จะทำอะไร ที่พักของสาวใช้เจ้าอยู่ไกลออกไปมีสู้ไปด้วยตาของเจ้าเองดีกว่าว่าอยู่ดีหรือไม่ค่อยพากลับไป ท่านอ๋องเชิญนำทางใบหน้าของนางไม่มีความสงสัยหรือว่าเกรงกลัวแม้แต่นิดเดียวนางอยู่ในอาณาเขตของเขาแล้วจะฆ่าจะแกงแค่หนึ่งคำสั่งหนึ่งการกระทำก็เสร็จสิ้นเขาจะยุ่งวุ่นวายพานางเข้าหลุมพรางไปทำไมนางยังพอมีความเชื่อมั่นในตัวเขาอยู่บ้างจินจั่วเอ๋อก้าวเท้าเดินนำรอให้ป๋อเพียวเมี่ยวตามเขามาการเดินเอ้อระเหยเช่นนี้สำหรับเขาแล้วเป็นเรื่องที่ผ่านมานานมากแล้ว เขางานยุ่งงานบ้านงานเมืองมีมากมายตลอดทั้งปียากที่จะมีวันว่างเพื่อความรู้สึกส่วนตัวจึงผลักเรื่องบ้านเมืองเอาไว้ข้างหลังเป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเพื่อนางเขายกเว้นหลายหนแล้วไม่รู้ว่าภายหลังหากเคยชินแล้วจะทำอย่างไรดี จวนเซิ่งเจิ้งอ๋องไม่ธรรมดาจริงๆแม้ดึกดื่นแล้วระหว่างทางที่เรียงรายไปด้วยหินสลักและคบเพลิงราวกับเวลากลางวันเดินผ่านอุโมงค์ระเบียงก้าวขึ้นไปยังสะพานที่มีหลังคาบังแดดบังฝนตรงสะพานโค้งสร้างศาลาสามเหลี่ยมเอาไว้เชื่อมต่ออาคารและระเบียงรวมเอาไว้ทุกอย่างเข้าด้วยกันนางมองออกไปจากสะพานเห็นความงดงามบริเวณโดยรอบหากไปตอนกลางวันคงจะมองเห็นไกลกว่านี้ทิวทัศน์ดีกว่านี้จินจั่วเอ๋อไม่พูดไม่จานานที่จะเห็นนางหยุดนิ่งจึงเอ่ยปากขึ้นมานิ่งๆว่า ด้านตะวันออกของสะพานนี้สามารถชมสวนร้อยดอกบัว ด้านตะวันตกมองเห็นต้นไม้บานสะพรั่ง ด้านใต้มีบึงน้ำไหลจากทะเลสาบ ด้านเหนือเป็นสวนดอกไม้ภูเขาจำลองซ้อนกันเงียบสงบทีเดียว นี่จะโอ้อวดหรือ นางไม่พูดสักคำแต่ก็สังเกตเห็นสายตาที่จินจั่วเอ๋อจ้องมองนางมาตลอดเดิมนางคิดว่าเขาชอบดูก็ปล่อยให้เขาดูไปแต่พอสายตาเขาเลื่อนมายังท้องน้อยของนางจู่ๆก็รู้สึกเหมือนถูกฟ้าผ่าได้สติขึ้นมาทันทีปอบเพียวเมี่ยวเอ๋ยปอบเพียวเมี่ยวเจ้ามันคนโง่ที่สุดในหมู่คนโง่เลยท้องลูกของเขาก็ยังรนหาที่เช่นนั้นจะหลบหนีติดต่อกันหลายค่ำหลายคืนตั้งแต่แรกเพื่ออะไรกัน นางไม่กล้าคิดไปไกล เพียงรู้สึกว่าภายภาคหน้าช่างมืดมนไร้แสงสว่างนางไม่เคยคิดจะแขวนคอตายจบชีวิตน่าอเนจอนาถโดยเส้นหมี่เช่นนี้มาก่อนเลย จินจั่วเอ๋อที่เห็นใบหน้านางเปลี่ยนสีไม่ได้รู้สึกถึงคลื่นลมโหมกระหน่ำในจิตใจของนาง เจ้าไม่สบายหรือ เปล่าข้าแค่คิดถึงเรื่องที่ไม่มีความสุข จบไปแล้วนะคะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและตอนนี้ช่องปลาทองท่องนิยายมีระบบสมาชิกแล้วสามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ